สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับกับ V Victory ครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวสาระความรู้ดีๆมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานในองค์กรใดก็ตามนะครับคุณจะได้พบได้เจอคนส่วนใหญ่ครับชอบฟังและชอบพูดนินทาลับหลังต่อผู้อื่นครับ แต่ในที่ทำงานนะครับการนินทานะครับเป็นเรื่องต้องห้ามมากครับไม่ว่าคนอื่นจะนินทาอะไรนะครับเราไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องครับอย่าแสดงความเห็นเลยครับหรือติเตียนเพื่อนร่วมงาน เดียวกันนะครับ คนจำนวนมากครับชอบสืบความลับของคนอื่นครับแล้วเอาไปพูดครับถ้าเรานะครับอยากประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับก็อย่านินทาในที่ทำงานครับนี่เป็นข้อห้ามสำคัญเลยนะครับและเราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงในการที่จะไม่อยู่กับคนชอบนินทาหรือดราม่าได้อย่างไรครับในคลิปนี้ครับคุณจะได้รับคำตอบได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับที่สนับสนุนรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดครับและหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับเพิ่งฟังครั้งแรกนะครับขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันและกันด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีพลังในการค้นหาเรื่องราวดีๆความรู้ดีๆมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังไปตลอดกาลครับ พอดีในวันนี้นะครับมีพี่น้องนะครับในช่อง YouTube นะครับประสบปัญหาครับเขาได้ทำงานในออฟฟิศนะครับก็จะเจอแต่กลุ่มคนที่เขาชอบนินทาและก็เกิดเรื่องดราม่าในที่ออฟฟิศอยู่เป็นประจำครับเขาเลยอยากจะให้ผมนะครับช่วยค้นหาเกี่ยวกับเนื้อหาสร้างคอนเทนต์มาแบ่งปันให้กับตัวเขาและก็เพื่อนๆในช่อง YouTube ด้วยครับพอดีวันนี้ผมก็ไปค้นหานะครับ คลังสมบัติหนังสือของผมนะครับก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ชื่อว่าใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขครับ คุณผู้เขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อคุณเวกคิงนะครับส่วนผู้แปลนะครับคุณกิษลารัตนาภิรัตน์ คุโดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนที่ให้ความรู้มาแบ่งปันกันในวันนี้ครับ และวันนี้นะครับผมจะได้นำเนื้อหาบางบทจากหนังสือเล่มนี้ครับมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนครับสามารถที่จะรู้วิธีการแก้ไขและดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขครับงั้นเดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมกันเลยครับ คุณผู้ฟังครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขในที่ทำงานในทุกๆวันนะครับจงอยู่ให้ห่างคำนินทาและเรื่องดราม่าครับ คุณผู้ฟังครับวันหนึ่งนะครับทุกคนนะครับจะพบว่าตัวเองต่างก็นินทาคนอื่นครับบางครั้งนะครับก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับที่แย่ที่สุดนะครับคือนะครับคนส่วนใหญ่มักทำอย่างสนุกสนานโดยไม่ได้คิดเลยครับว่าตัวเองกำลังมีอคติและมองไม่เห็นพิษภัยของการนินทาครับ โดยปกติมนุษย์เรานะครับแค่ชอบความตื่นเต้นที่ได้ยินข่าวลืออันเย้ายวนของคนรู้จักแล้วเอาไปเล่าต่อครับและรอดูปฏิกิริยาจากคนอื่นดูครับการนินทานะครับจึงเป็นวิธียอดเยี่ยมที่จะลดแรงสั่นสะเทือนของคุณได้ครับ การนินทานะครับนั้นทำลายตัวตนครับเราทำไปเพื่อพยายามให้ตัวเองรู้สึกดีเหมือนว่าได้อยู่เหนือคนอื่นครับ การนินทานะครับคุณผู้ฟังครับมักมีอคติครับและอคติส่วนใหญ่ก็มีพื้นฐานมาจากความเกลียดชังครับซึ่งเป็นสถานะแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำครับและมีแต่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเข้ามาในชีวิตคุณครับ อย่างที่รู้ว่านะครับทุกความคิดและคำพูดต่างก็มีแรงสั่นสะเทือนที่มีพลังเมื่อพูดถึงคนอื่นในทางลบครับ เราก็กำลังส่งพลังด้านลบสู่จักรวาลเช่นกันนะครับซึ่งก็มาลดแรงสั่นสะเทือนของตัวเราเองครับทำให้เกิดเหตุการณ์แย่ๆในชีวิตครับ ดังนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับจงพาตัวเองออกห่างจากบทสนทนาเกี่ยวกับผู้อื่นครับหรือพยายามเปลี่ยนไปคุยเรื่องเชิงบวกแทนครับ สังเกตได้ว่านะครับผู้คนที่มัวแต่นินทาคนอื่นนะครับมักเป็นคนที่ชอบบ่นหรือจมอยู่กับความทุกข์โดยไม่พยายามทำอะไรให้ดีขึ้นครับ ถ้ารับอุปนิสัยเหล่านั้นมานะครับก็จะค่อยๆหมดศรัทธาในชีวิตครับ หากคุณผู้ฟังนะครับมีส่วนร่วมในเรื่องของดราม่าที่ไม่จำเป็นในชีวิตนะครับมันจะทำให้คุณเพิ่มทั้งความเครียดและความกังวลทำให้คุณมีสถานะทางอารมณ์ต่ำลงครับและรู้ไว้ด้วยนะครับว่าจะสะท้อนออกมาในทางที่ไม่น่าพึงปรารถนาต่อชีวิต ถ้างั้นนะครับ จะละทิ้งความเบิกบานทำไมล่ะครับ ผู้เขียนนะครับเขาได้เล่าว่านะครับผมเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงดราม่าทุกทางครับเพราะไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองเลย ครั้งหนึ่งครับเคยเจอคนดราม่าเก่งที่จะพยายามจะโต้แย้งประเด็นที่ผมพูดซึ่งก็น่าขันดีครับผมมองว่านะครับเราควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้เพราะนั่นจะทำลายความสงบสุขครับ แต่อีกฝ่ายกลับไม่คิดเช่นนั้นครับพอบอกดีๆว่าผมเคารพความคิดต่างและควรจบเรื่องไว้เพียงเท่านี้เขาก็โกรธครับถ้าอีกฝ่ายนะครับสนใจในมุมมองของผมจริงๆนะครับก็พร้อมฟังและยินดีคุยต่อครับแต่เขาแค่อยากจะโต้แย้งว่าผมคิดผิดและทำให้ผมหมดท่า เขานะครับเอาแต่ปิดหูและปิดปากครับไม่พร้อมจะเรียนรู้วางอำนาจท่าเดียวครับความคิดเราต่างกันและเขาก็ไม่พอใจครับมองว่าผมเป็นคนที่ปล่อยข้อมูลผิดๆและสร้างความระทมแก่โลกนี้ยิ่งขึ้นครับเขายังแสดงความโกรธด้วยการข่มเหงผมตรงๆเนื่องจากไม่ยอมมีส่วนร่วมในการต่อสู้ของเขาครับผมแค่เงียบๆไว้นะครับและสังเกตการจนกระทั่งพาตัวเองออกมาได้ครับ คุณผู้ฟังครับ ชายคนนี้นะครับคงไม่ได้ใส่ใจความเป็นอยู่ของผู้อื่นครับ หรือต้องการป้องกันไม่ให้เกิดความระทมทุกข์บนโลกนี้จริงๆหรอกนะครับ พฤติกรรมรุนแรงนี้นะครับตรงกันข้ามกับสิ่งที่อีกฝ่ายเชื่อครับ เขาก็แค่ต้องการความชอบธรรมว่าทำไมวิธีของเขาจึงถูกต้องและเป็นวิธีเดียวเท่านั้น ความคิดของผมนะครับสั่นสะเทือนความคิดของเขาที่มองว่าเราควรต่อสู้กลับครับ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวตนของเขากำลังถูกผมคุกคามครับ นี่นะครับเป็นหลักการทำงานของอีโก้ครับ อีโก้นะครับคือภาพลักษณ์เกี่ยวกับตัวเองที่คุณสร้างจากความคิดครับ เป็นหน้ากากทางสังคมที่ต้องการเป็นที่ยอมรับอยู่เนืองๆครับ เพราะกลัวว่าจะสูญเสียความรู้สึกที่เป็นตัวเองครับ เวลาที่รู้สึกแย่เพราะบางคนไม่ชอบคุณนะครับ นั่นเป็นเพราะอีโก้กำลังทำงานครับ คุณมองว่านะครับคุณค่าของคุณอยู่ที่การยอมรับของอีกฝ่ายครับ เพราะเขาไม่ยอมรับคุณ คุณจึงไม่รู้สึกดีกับตัวตนอีกต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเราจึงซื้อสิ่งของที่ไม่ได้ต้องการเพื่อให้คนอื่นประทับใจครับ แม้ตัวเองจะไม่ได้สนใจพวกเขาเหล่านั้นเลยก็ตามนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราจึงรู้สึกขมขื่นกับความสำเร็จของคนอื่น และเป็นเหตุผลว่าทำไมความโลภจึงดำรงอยู่ และทำไมเราจึงพยายามเหนือคนอื่นอยู่เรื่อยครับ แถมยังขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยความรักและความเข้าใจ โชคร้ายครับที่หลายคนมองตัวเองด้วยภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นจากอีโก้มาตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับ อีกทั้งต้องมาคอยรักษาและปกป้องภาพลักษณ์เหล่านั้นครับ ถ้ามีคนไม่ยอมรับตัวตนของเราก็จะโดนคุกคามครับ อีโก้จะพยายามป้องกันตัวเองเพราะกลัวครับ ในกรณีของผู้เขียนก็เช่นกันนะครับ ผู้เขียนเล่าว่านะครับ ความเชื่อของผมบังคับให้เขาตั้งคำถามต่อความเชื่อของตัวเองครับ รวมถึงตัวตนของเขาด้วยครับ ซึ่งเป็นการคุกคาม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงรีบปกป้องตัวเองและโจมตีผมครับ คุณผู้ฟังครับ อีโก้ในตัวเรานะครับทำให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อยครับ คนเรานะครับไม่ได้พูดหรือถามเพราะความอยากรู้ครับ แต่แค่อยากพิสูจน์ว่าคนอื่นผิดครับ พวกเขานะครับอยากให้คนอื่นทำตามความเชื่อของตนเองครับ ไม่ใช่เพราะใส่ใจนะครับ แต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะผิด และไม่รู้แล้วว่าตัวเองคือใครครับ มีคนนะครับดราม่าเก่งมากมายที่อยู่ในสภาพอันเป็นพิษเหล่านี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผู้เขียนได้เล่าว่านะครับ ผมพยายามเปิดใจกว้างและฟังความเห็นคนอื่นครับ แต่ก็เรียนรู้เช่นกันนะครับ ที่จะไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่สนใจสิ่งที่ผมพูดครับ หรือเหตุผลที่ผมพูดนะครับ จงจำไว้ว่านะครับ คุณต้องมั่นใจว่าจะไม่เข้าไปสู้รบภายในใจของคนอื่น โดยไม่สมัครใจ การหารือถึงปัญหานะครับคุณผู้ฟังครับและแลกเปลี่ยนข้อมูลนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ครับหากการกระทำเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความปรารถนาที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่านะครับด้วยการดูถูกคนอื่นเพราะนั่นจะสร้างตัวตนแบบผิดแผกครับและทำให้ความรู้สึกแย่ลงครับแทนที่จะมัวนินทาหรือข้องเกี่ยวกับเรื่องดราม่านะครับสู้ลงทุนเวลาอันมีค่าของคุณอย่างชาญฉลาดด้วยการทำสิ่งสร้างสรรค์ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมกันเถอะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับสามารถนำหลักการต่างๆไปปรับใช้กับชีวิตได้ครับและก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตกันทั่วหน้าครับหากคุณผู้ฟังนะครับอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วมีหลายบทที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะสนับสนุนทางสำนักพิมพ์ผู้เขียนและผู้แปลผ่านทางช่องช้อปปิ้งออนไลน์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ครับและก่อนจบคลิปนี้ครับขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับเพราะนี่คือช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับนี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้มอบความสุขและช่วยกันพัฒนาความคิดเพื่อทุกคนอยู่ดีกินดีและมีความสุขไปพร้อมๆกันครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ